มีแจวบองเส้นเคยนะจ๊ะ มีความเลิกค่ะมากวันนี้มีสาวใต้พัทลุงผัดสตอผัดพริกแกงสตอให้เรากิน กับมีผักนิดหน่อย ข้าวผัดหมูใบเมพิมพ์ค่ะ เดี๋ยวเรากินข้าวเที่ยงกันเด้อมื้อนี้ข้าวเที่ยงเขามีความหิวมากมื้อนี้ทำให้เราได้กินข้าวพริกทอดปากเจอใบตัวต่อนะคะ สั่งกันได้นะคะ สนใจ พิมพ์สนใจทักแชทมานะจ๊ะ ถุงละเจ็ดสิบเก้าบาทสองถุงร้อยห้าสิบนะจ๊ะ ค่าแต่ม่วงบ่ได้กินนะจ๊ะต้องสั่งเด้อจ้า อยากซิมบอกเด้ออยากซิมทักแชทบอกเด้อ ผู้ใดบ่มีรายได้ก็อยากมีรายได้ก็ทักแชทบอกได้จ้า นี่กินใส่ข้าวผัดกินกับแจ่วมีความนัวคักนัวแน่ มาเซอ เห็นบ่มื้อนี้กินเป็นรสดั้งเดิม ดั้งเดิมดั้งดีดั้งเดียว แบบนี้นะจ๊ะ มาเด้อมากินข้าวนำกัน ชุจุจุจุ กินพริกก่อน กินให้ครบทุกอย่าง แกงผัดต่อ
ยายไม่กินข้าวเหรอ
เมื่อนี้ให้เมนูว่าปลาแดกแลกสตออี มีสองอย่าง กินกับข้าวผัดจะเข้ากันขนาดนี้เนี่ย เอา ลืมเบิ่ง แซ่บ คือความเลือกคามาก อืม พริกแกงโนอา
เยอะเดี๋ยวโดน
แล้วไปแดก กินให้ครบ อันกินบ่ครบเขาจะว่า อืม
ให้สั่งนะ
ข้าวแกงไก่ปลาเลย
หมูนุ่มมาก พริกทอดปะพริกทอดปากจือใบต่อต่ออย่าลืมเด้อสนใจทักแชทมาเลยจ้าไปแล้วบ๊ายบาย